ไอ้ยะ ดีดแท้ว่ะ อายุส่ำกันบ่นี่
บ้างหัวจะปี
สูงอยู่เดะ สีดอ เอ๊ะ เอ๊ะ
จากคุณแม่ปราณีนะครับจากคุณแม่ปราณี ขอบพระคุณคุณแม่ปราณีเป็นอย่างสูงครับ คุณแม่ปราณีนะฮะวันนี้ กล้วยให้ช้างทุกเชือกหกหวีครับผมปรบมือ้
เย
กล้วยให้ช้างทุกเชือกหกหวีครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับคุณแม่ปราณีกัดหูแล้ว
ดีดอีหลี
ขอบพระคุณครับคุณแม่ปราณี เอ๊ะดีดแห้งเลย โอ้สุดยอดสุดยอด
เคยเจอหมาบ่ ฮะ
จับหมาใหญ่ไข่เลยเตะเตะ ดีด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 พี่น้องดีด นะฮะท่านใดอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้น้องมงคลก็แจ้งเราได้นะครับ
เอ้ยอะไรมาหรือเปล่าวะเอ้
โอ้ย
ย
โอ้ยมงคล ดีแท้เลยพี่น้อง ดีที่ดีฮะ
ชื่อชื่อหยังนะ
มงคลมงคลแมนบอคือมงคลแมนบอสีดอมงคล นะฮะชื่อสีดอมงคล
อย่าว่าสีดอเด้อมีงาอยู่เด้อ
ใส่ง่าง่า
สีโดคักๆนั่นละ
สีด
<laughs>
จ้าง
อคัก
สีดอคัก
คักๆบ่มีงาน
บัวบาน
ๆบัวบัวไปไหน
บัวบานบัวบาน
ว่าดีแต่ว่า ตาเหลืองๆไง ไม่อ้วนสู้โนหรอกโนอ้วนตึบเลย
มงคลแสดงหน้ากล้องเก่งมากเลย
เอ้
หกแถมหกป้าอีพ่อ
ยสิงสิงสิง
หกแถมหกครับผม
เออ เออ
นะฮะวันนี้โปรโมชั่นหญ้าซื้อหกแถมหกนะฮะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสองแถมอุ้ยโดนโดน
โอ้ยโอ้ย ดังแล้วทีหนึ่ง
โดนโดน
ตับเลยครับผม
โดนโดนโอ้ดื้อมากอนาโนบอกอย่าแสดง
โอ้โห <chuckles>
หน้ากล้องอย่าแสดง
เรียบร้อยครับดังตับเลยทีหนึ่ง
อย่าแสดงอยู่เฉย
ถิ่นใครนี่ถิ่น
อย่า
กิน
ใครนี่
บรรยายอย่าบรรยายสรรพคุณน้ำมะพร้าวเกินจริง
ใคร เออ
อย่าบรรยายสรรพคุณเกินจริง
โอ้โหแม่ของ หญิงลูกหญิงนี่ไม่มีแผ่วเลยครับรักษามาตรฐานดีมาก
ตบบ่อยนะ
นะ
ตบไปสี่ห้ารอบแล้วนะ
นะ
ตบเจ้าไอ้
มงคลเหรอ
นี่แหละมงคลเนี่ยโดนไปหลายรอบแล้ว
อ๋อดู
มาเด้อพี่น้องมาเด้อนะครับโปรโมชั่นวันนี้ย่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้เรามีช้างทั้งหมดสามสิบสองเชือกนะพี่น้องครับครอบครัวสิบห้าครอบครัวช้างแสนต้องได้เกณฑ์
กล้วย
ต้องได้เกณฑ์
กล้วย
ต้องได้เกณฑ์
กล้วย
สองหวีหนึ่งร้อย
คะแนน
สองหวีหนึ่งร้อย
คะแนน
หญ้าสองมัดหนึ่งร้อย
คะแนน
น้ำมะพร้าวห้าขวดหนึ่งร้อย
คะแนน
ขอเสียงกรีดหน่อย
เอาเฮ้ยหัว
น้ำมะพร้าวเป็นเหตุสังเกตได้
เดี๋ยวเอาหัวเข้าไปนะ
นะครับ
เดี๋ยวโนโนนี่นะคอยดูนะ นะ เดี๋ยวดูนะ
เล่นกันละเล่นกันละ
เดี๋ยวโนถอยออกมาร้องร้องเอ้าจะไปกิน
ไอ้แทงแทง
เดี๋ยวเดี๋ยวเองเจอนะ
แทง โอ้ยทำหน่อยนะ ฮะ
เตรียมขอไปเลยเด้อเอาไว้ดึงออก
แทง นี่นี่ เอาเอาดูดูเอามงมงคลจะไปขึ้นครับจะไปขึ้นเจ้านาโนเฮ้ยไซส์คนละไซส์เลยเว้ย
เออดูไซยักษ์นะเว้ย
นาโน ใหญ่นะไซส์ยักษ์นะมัน
นู่นข้างหลังก็ตีกันนะ
ตัวกระจิ๊ดนิดนะ เปิดมาก็เจอช้างดีดคุณแม่ภาวนัน น้ำมะพร้าวให้น้องมงคลกับแม่สิบขวดย่านะฮะซื้อสี่แถม
สี่
ซื้อสี่แถม
สี่
นะครับป้อนเลยครับผมปรบมือเอาหญ้าให้ช้างทุกเชือกเลยควานช้างนะฮะ อ่าเอาหญ้าให้ช้างทุกเชือกที่อยู่ในนี้เลยนะครับนะฮะเอาไปให้เลยเอาไปให้เลยเอาควานช้างครับเดินไปให้เลยครับผม
มงคลบอก ของก็ดีจริงๆ
นะฮะ เอาน้ำมะพร้าวป้อนมงคลหน่อยห้าขวดนะป้อนแม่ทองกาวห้าขวดนะครับอะไรลูกดีดีมากขนาดนั้นดีมากเล้ยนะครับบรรยายสรรพคุณเกินจริงดีมากเลย
เอย นาโน นาโน เฮ้ย
อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่ก็มาด้วย
ในตัวอะไร
นะฮะ
ในตัวอะไร
อ่าแปดมัดเด้อแปดมัดนะฮะเอาหญ้าไปให้ช้างกินได้เลย นะครับแปดมัดเด้อ นะครับควานช้างแต่ละเชือกนะครับเอาหญ้าไปให้ช้างกินได้เลยครับเอาหญ้าไปให้ช้างกินได้เลย
บัวไม่กินหญ้านะ
นะครับเอาหญ้าไปให้ช้างกินได้เลยครับผม
บัวจะกินแต่น้ำมะพร้าวเลย
อาบุญชูมากินหญ้าเลยนะครับบุญชู
โอ้ยหันมาทีกี้
บุญรอง
ตีกันอีกแล้ว
แม่ไพบูลย์แม่ลำพูนน้องเพิ่มพูนนะครับเอาหญ้าไปให้เขากินเลยนะครับ พ่อสิงเคยเอาไปละเมอไหมช้างเขาไม่ได้กิน
เออโนวิ่งบัววิ่งใส่ใครอยู่
ไม่มีนะฮะไม่มีไม่มีละเมอ นะครับมันเป็นสโลแกนของ ของช่องเราไปแล้วนะครับเป็นสโลแกนของช่องเราไปแล้ว นะครับ
แต่ก่อนของใครนะภาคใต้นะแม่ฉันนะในจุ้งวะ
แต่ก่อนแต่ก่อนบังฮาซัน
วันนี้เขายังขายอยู่เหรอ
ฮะขายขาย
วันนี้เขาก็ยังขายอยู่
ขายอยู่ขายอยู่
แม่ฉันต้องได้กิน
กล้วย
กุ้ง
เรากินกุ้ง นะครับแม่ฉันต้องได้กินกุ้ง กล้วย
เอาเอา โวยวายอีก
โวยวายอยู่
โอ้โหร้อง โอ้โหร้อง
ตาลุนไม่เอาปู่ทองใบมาบ้างนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้ให้ตาลุนเอาเอาปู่ทองใบมานะครับพรุ่งนี้ให้คุณตาลุนเอาปู่ทองใบมานะครับโอ้คุณแม่รัชนีมาแล้วครับผมคุณแม่รัชนีมาแล้ว
ตบมือ
นะครับคุณแม่รัชนีมาแล้ว
โอ้ คงจะอร่อยน่าดูอะเนาะ หิว อารมณ์เรากิน อัน โออิชิ อย่างงี้ไหม
อะไร
กินพวกน้ำชาหวาน ๆ อย่างงี้ไหม
ใช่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 เลย
เออ ดู ๆ ๆ
เอากล้วย
โอ้โฮ
พี่มงคล
<chuckles>
ดีที่ลีพี่น้อง เอากล้วยให้น้องมงคลสองหวีกินเลยครับผมปรบมือเอามงคลไปเอากล้วยมาลูกดีดไหมลูกดีดไหมดีดไหม
มงคลบอก ผมขออยู่หน้ากล้องได้ไหม
โอ้ดีดดีดดีดเลย
ผมจะได้อ้วน
วันนี้ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้ากินแล้วดีดอย่างนี้มาอยู่หน้ากล้อง
ๆ โดนเตะไปทีหนึ่ง
สุดยอดเลยเลย
อืม แซ่บบ่แซ่บไหม
ขอบพระคุณคุณแม่รัชนีเป็นอย่างสูงครับ
แซ่บบ่ โอ้โฮ
โอ้ดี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 
ไว มัน มันไวนะ
ดี ไวมากฮะ
ไอ้หยา
โอ้โหดู โอ้เป็นแบบเป็นตะซื้อให้กินดูพี่น้องเลยเบิ่งว่าเออคุณกินแล้วกินเราเลยเออเบิ่งว่าเออสุดยอดเออพี่น้องเอ้ยเหมาคนเดียวเลยนะแม่แม่กินด้วยแม่กินด้วยเออแม่กินด้วย
แม่บุญธรรม
แม่บุญธรรมก็เปรียบเปรียบเสมือนนาโนกับแม่ลำพูน
มา เขามาด้วยกัน
เขามาด้วยกันเขามาด้วยกัน
อา
นะครับคุณแม่รัชนีนะกล้วยให้น้องบัวบานสี่สิบหวีน้ำมะพร้าวให้น้องบัวบานห้าสิบขวดผมปรบมือนะฮะเอาไว้ที่น้ำมะพร้าวห้าสิบขวดเราจะให้พ่อเสือเป็นคนป้อนนะครับดีดจะดีดแข่งกับอะไรนะดีดแข่งกับเจ้ามงคลนะฮะ
คือว่าจั่งซั้น
ย่าให้น้องๆช้างนะฮะสี่สิบมัดซื้อสี่สิบแถม
สี่สิบ
ซื้อสี่สิบแถม
สี่สิบ
ย่าให้น้องช้างแปดสิบมัดครับผมปรบมือแล้วกล้วยให้น้องช้างอีกยี่สิบหวีครับผมปรบมือ
เดี๋ยว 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 แม่เดี๋ยว
ขอบพระคุณคุณแม่รัชนีเป็นอย่างสูงครับ
ยังไม่เห็นบัวบานนะ เฮ้ย มันดีดจริงเว้ย
มันดีจริงๆ
ฮะ
มันดีจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะ
ปัก ปักสีดอนาน้อย
สีดอหนาหน่อย
มือยาว
หนาหน่อย หนาหน่อยดีครับสีดอ
ใครเหรอ
คุณแม่รัชนีเอาควานเสือครับไม่ดีดไม่ใช่ลูกบัวบานแล้ววันนี้มันต้องดีดพี่น้อง
ลุงพ่อ เอาดีลุงพ่อ
อ้าวกินกับแก้มกับลูก
อย่างแรกพ่อเขาต้องกินก่อนครับ
คุณแม่รัชนีแม่พระของบัวบานนะครับแกรักบัวบานว่าอีเลยพี่น้องนะครับขอบพระคุณจริงๆนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบพระคุณผู้ที่เข้ามาสนับสนุนเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามครบหรือยังครบหรือยัง ครบหรือยังของน้องบัวบานสี่สี่สิบนะ วันนี้กล้วยหวีใหญ่นะครับเบิ่มเบิ่มเลยวันนี้นะฮะ
ว้า
แห้งๆพี่น้อง อ่าบุญชูบุญชูลูก
<laughs> จริงจริงอ่าปากรอดแล้ว
ไหน ไหนไหนอ้าปากรอเลย เอาแบ่งแบ่งให้ ชื่นใจเดี๋ยวชื่นใจน้อยใจ
โอเคได้ครับเจครับพี่พี่ผมจัดการให้หมดครับ
เอากินกล้วยก่อนกินกล้วยก่อน
ว้า ไอพี่ไหนพี่นะปอนโน่นะ ประกาศไฮโน่ไอ้กัดมือวะ
กัดมือบ่
สองตัวนี้กัดมือ
แม่
บัวบัว
น้อยๆมาหาผม
ฮะเอาน้อยๆนะ
เที่ยวเด้อ
มันหายอยู่บ่น้อยๆนี่ โอเคครับผมแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับอ่าพิมพ์มาเลยครับผมชื่นใจโอ้ไม่ใช่ไพบูลย์
มาแล้ว
พิมพ์มาเลยครับไพบูลย์
อ่ะ
อ่ะตัวน้อยๆเนี่ยอยากกินน้ำเขาอีก
อันนี้มันจักปีเหรอลูก
เอาเอามาเบิ้งมาเบิ้งนะมาเบิ้งนะ
รุ่นรุ่นรุ่นเดียวกันบ่ รุ่นเดียวกัน
มาเบิ้งนะมาเบิ้งนะ
อ่ะมันกินน้ำกันได้นี่ มันจะดีแน่ ดีแน่
มันดีแน่
ไปมากินรถเนี่ยหลาย
โอ้มาแล้วบ่ เอานี่
พิมพ์มาเลยครับผมไพบูลย์พิมพ์มาเลย
เออ
พิมพ์มาเลยครับไพบูลย์พิมพ์มาเลยครับ ฮะช่วงนี้เป็นช่วงอ่าสปอนเซอร์อยู่นะครับเออ เป็นสปอนเซอร์น้ำมะพร้าวนะฮะ เป็นสปอนเซอร์น้ำมะพร้าว ดีดแข่งกันครับวันนี้ ดีดแข่งกันครับ น้ำมะพร้าวดีดแข่งกันมือนี้
ไม่มีเก๊กฟ้อนเด้อ
เดือนเท่าไหร่ เดือนเท่าไหร่
บ่หลายตัวนี้
นับนับมาเลย
เอา เนี่ย
นะให้กินแน่ให้กินแน่นี่
อีกทีนึ เด้บักที่หนึ่งนี่ที่ดอเลยนี่อ่าคุณตาได้ได้ควานแล้วเสือได้ควานแล้วนี่คุณควานมานั่งได้ควานเอออ่ะควานมาควานมา
แมนแมนดูใส่พี่เอาแมนนะแมนแมนเบิร์ดหรอบ่
หมดแล้วอยู่ในรถ
เอามาให้หน่อยวะ
เอาใหม่นะเยอะแยะเลยนะ
เดี๋ยวเอาแมนมาให้อยู่นี่แหละแป๊บนึง
วันไปไหน
ครบแล้วบ่ ครบแล้วบ่
ฮะ
ครบแล้วบ่
วันไปไหนนี่
สี่สิบ
ควานฉีดวัคซีน
แล้วก็อีกยี่สิบนะ
ฉีดวัคซีนฉีดกี่วัน
เป็นหกสิบ ของบัวบานสี่สิบแล้วก็ของช้างทุกเชือกอ่ะยี่สิบหวี
บัวบา ลุกว่าได้
ครบหรือยัง ไปสี่สิบแล้วใช่ไหมเหลือเหลือยี่สิบมันบ่เอามาเลยครับเอามาเลยนะฮะอ่าขอบพระคุณคุณแม่รัชนีครับผมครบแล้วครับออเดอร์ครับผมครบแล้ว
ยังเนี่ยพระท่านเมดวัน
บอ
บอกเขาป้อนให้ป้อนให้บัวชื่นใจหน้าโน่
อ๋อแล้ว
อ่าทางลูกเชือกครับอ่าขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย ขอไม้ให้คุณตาหน่อยครับ ขอไม้หน่อย
ไม่อะไรเอาไม่ไวเลสหรือไม่อะไร
เอาขอไม้หน่อย เอาไม้ก็มีแต่ไม้ไวเลสไม่ใช่เหรอ
ไม่ไวเลสมีอันหนึ่งส่งส่งมาสองอัน
อ่าโอเคโอเคมามามี เอฟ ซี จากต่างประเทศนะฮะซื้อเครื่องเสียงให้คุณตาชุดหนึ่งนะครับอ้าวคุณตาจิ้มให้หน่อยเจ้าของช้างไพบูลย์จิ้มให้หน่อย
หืม
จิ้มให้หน่อยอ่าโอเคครับผมแทนที่ตรึงข้อความเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ที่ได้นะครับผู้โชคดีของวันนี้คือคุณสมพิษนะฮะคุณสมพิษฤทธิ์สิริครับผมปรบมือนะฮะคุณสมพิษฤทธิ์สิรินะฮะคุณแม่สมพิษฤทธิ์สิรินะฮะได้ของแม่ไพบูลย์
อ่าทีนึง
เฮ้ยเฮ้ยคุณตานะเว้ยคุณตานะเว้ยเออคุณตานะลูกบัว
มือยาว อย่ามือยาวอย่ามือยาว
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับแคปหน้าจอทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับแคปหน้าจอแล้วทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับแคปหน้าจอทักเข้ามาในเพจได้เลยเอาหยุดพิมพ์นะครับผมหยุดพิมพ์เด้อ
ได้ยินปะสิ
ไม่เอาไมค์มันเลยฮะไม่ไมค์ของของมันเลยน่ะท่านใดสะดวกแจ้งเข้ามาหน้าเพจนะฮะแจ้งเราได้เลยนะครับสะดวกแจ้งหน้าเพจแจ้งเราได้เลย <coughs> ขออภัยครับอ่าท่านต้องการอ่ากี่มัดนะฮะผลไม้กี่ถาดหญ้ากี่มัดกล้วยกี่หวีแจ้งเรามาหน้าเพจได้เลยนะครับ
เหรอเหรอเหรอ
อ่า
อ่า
อ่าอันนี้แหละ
เหรออย่าเด้อคุณตานาโนเด้อนะ <laughs> ตั้งกล้องใส่สิงเลยแหละ เฮ้ย นี่คนจะกินให้ช้างกิน
รอรอรออ่ะคุณตาครับ ทักทาย เอฟ ซี นะครับผมคุณตา ทักทายเอฟซีหน่อย
ชื่นก็เอาให้นะครับผม เอา ตาลุนกับตาตุ๋ย เจอกัน เดี๋ยวค่อยกินอีกครับแป๊บนึง ให้คุณตาคุณคุณตานั่งก่อน
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนทุกดวงแก้วดวงใจนะครับ อยู่ในประเทศไทยก็ดีต่างประเทศก็ดีนะครับ วันนี้มาพบกับรายการ เลี้ยงอาหารช้างอีกตามเคยนะครับ วันนี้กับผม พ่อตุ๋ยสารงามพร้อมกับแม่ทองใสแม่เจ๊กเออมาเยี่ยมเยียน
แล้วก็ลุนลุนสารงาม
มาสนุกสนานกับลูกกับหลานเลี้ยง
เอาพี่ก็น้องวะ
วันนี้มาถึงแล้วก็ขอเชิญชวน คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย เอฟ ซี ผู้ใจด
อ่า
ี ผู้ใจเมตตาปราณีของช้างทุกเชือกทุกชีวิต
เดี๋ยวบัวเดี๋ยวบัว
เเชิญมาเลี้ยงอาหารช้างร่วมกัน เเป็นการให้อาหารช้างเป็นการช่วยเหลือช้างน้อยช้างใหญ่ช้างโตได้อยู่ได้กินกับท่าน ถ้าไม่มีท่านช้างก็คงจะหงอยเหงาคิดถึงตลอดเวลาฉะนั้นวันนี้ขอเชิญชวนครับทุกท่านทุก องค์กรจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดีอยู่ประกอบธุรกิจในน้ำบนบกบนอากาศก็ดีถ้าได้ยินได้ฟังแล้วขอเชิญชวนทุกท่านทุกคนเด้อคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณพี่คุณน้องทุกท่านทุกคน
สองสองตัวนี้อายุเท่ากันนะฮะ ความสูงก็ไม่ห่างกันนะครับ
วันนี้เป็นโอกาสดี
แต่ว่าการกินการอยู่น่าจะ
ฝนฟ้าก็ไม่ตกแดดก็ร้อนพอสมควรฉะนั้นก็มาช่วยเรื่องอาหารช้างเพื่อเป็นการส่งเสริมช้างน้อย
แต่ก่อนตอนนั้นก็มาหุ่นหุ่นอย่างนี้แหละเนาะตอนเอามา มันอย่างเงี้ย แต่พอมาอยู่นี่ก็กินดีนิดนึง
อนุรักษ์เอาไว้ให้ลูกให้หลานได้สืบตระกูลต่อไปขอโชคดีทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ
โอ้ยดีใช่ปะโอ้ อ่าอาจริงเลย โนอืดกว่า โนอ้วนอ้วนกว่าเฉยๆนะครับ แต่ความสูงก็ไล่เลี่ยกันนะ
ตกแต่น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย
วนมื้อนี้น้ำขึ้นแห้งนะ
เออ ว่า มาแล้วให้เง่าจากน้อยแล้วว่าสัน
อืม
อ่าสันบ่เอาบ่เอาแต่เง่าอย่างเดียวบ่ เอาแต่ที่เดียวอ่ะ
อ่าอะไรเดียว
เอาเพราะๆพี่น้องหูเลยนะ
อ่าเมื่อนี้คุณแม่คุณพ่อคุณตาคุณยาย เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนจะทานอาหารให้สร้างจะเป็นหญ้าก็ดีเป็นกล้วยก็ดีเป็นข้าวเป็นน้ำก็ดี
วัวนิ่งเลย
เออเป็นอาหารให้ช้างให้คนกินก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล
นอนรอก่อน รู้สึกคุณตามารู้สึกเหนื่อยคอ ต้องเอาคอไปพิงเสา
เออ เออท่านของในโลกนี่ของที่เป็นธรรมขอให้นำ เอฟ ซี ลงเมื่อสวรรค์กวงขอให้บุญทั้งปวงในซอย เอฟ ซี เด้อจะเจ็บจะไข้จะป่วยเกิดมาให้มีแต่ความสุขความเจริญได้ทำบุญทำทานบริจาคให้สร้างให้คนได้อยู่ได้กินสาธุเด้อที่พระพุทธโนทั้งฟ้า เทวดาทั้งสี่ธรณีอยู่พื้
บัวบอก โอ้ย อีกโดน
นมาคอยคำดอกซอยส
ประมาณสามชั่วโมงสิแล้ว รู้สึกเหูนื่อยหัว
ง เออ เอฟซีเอ้ยทุกท่านได้เลี้ยงอาหารสร้างแล้วเกิดมาในศาสตร์นี้ขอให้ท่าน
มกทายกวัด เป็นเด็กดีขึ้นมาทันทีเลย
ให้ลือสาปรากฏให้ยศสูงไปคือสร้างบันตะโพตากลางพ้นเดือย่ำเจ้าเดินนอไปขาเงินตรามาใส่ใจ
โอ้ย ดึงมือกันแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยดึงมือกันแล้ว เฮ้ย เฮ้ยดึงมือเขาแล้ว โน เอ้ย โอ้โห โนเตะข้างหลังด้วย เฮ้ย โนจะไปดึงมือเขาลูก
ให้สำบายนั้นทุกด้านหมานแมงกูสู่แนว
เออเขาจะกัดมือเอาอะนะ
เอฟซีเอ้ยเจ้าปรารถนาสิ่งใด
โนมีเพื่อนเล่นละ อีกเยอะโนเป่าปากเขาละ เออ
ขอให้ได้นอก็สิ่งนั้นก็สมดังมโนหมาย
ดึงมือโน
ไปมาทั้งใดมันแต่เงินแต่ทองของใช้นั้นก็เหลือล้นให้คนก็น้อยยกย่องสนองคุณเจ้า
จะตีกันจะตีกัน เฮ้ยกัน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 ห่างกันห่างกัน
จง
เฮ้ย
อานิสงส์ผลบุญในจะนำนอเรื่องกำเยิ
เฮ้ยเฮ้ย หางจะขาด เฮ้ย
นมา ว่าเมื่อปีนั้นนาสัทธาเออ
บัวนิ่งๆเลยครับบัว
โอ้
เออ
โอ้ โอ้ โอ้ยนอโอ้ยนอนเด้อสาธุเอฟ
เออ
ซีทุกท่านมีแต่ความสุขความ
เดี๋ยว
ดีครับ
อย่าไปทำเขาลูก หางเขาตรงสวยเด๊ะเลยเห็นไหมนั่น หางลูกคดเป็นงูเลย
มึง
มงเนี่ย มีหอดเสียงของคู่หูดูโอนะมง รู้สึกว่าโควิดมาคู่หูจะไม่ค่อยได้ออกงานด้วยกันนะ
มง มง
โอ้โอ้ตีกันอีกแล้วนั่น ปิดปิดกันนะปิดไม่กันวะเออ ก็
ครับเรียบร้อยนะครับราคา
ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม
แหล่ จะเป็นเอฟซีจากต่างแดน
สวัสดีครับ
นะครับซื้อ